ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวลงละเดี๋ยวลงละ พี่หนวดบอกว่า love สี่สิบแปดครับมันสี่สิบแปดได้ไงพี่หนวดดู ลืมตาหรือยังพี่หนวดตื่นหรือยัง พี่หนวดมันห้าสิบแล้วนะหรือว่าตุ๊กอ่านยังไม่ถึง ผิดเอง ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ จ้าพี่หนวดบ่เป็นหยังจ้าเอ้ยบ่เป็นหยังไม่ได้ promise คือ promise promise คือ promise พิมพ์ผิดแล้วไม่ใช่สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ดนั่นเห็นไหมบอกแล้ว เพิ่งตื่นด้วยเลยเออเพิ่งตื่นด้วยไงเลยพิมพ์พิมพ์ผิดอ้าวรู้แล้วรู้แล้ว เออ โอเคหัวเราะมาพี่หนวดหัวเราะมาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ อืม น้องรัตดาวันขี่ดื้อบอกว่าอีหยังนอ พักผ่อนเอาแรงค่ะพี่หนวดใช่ เอาแรงมาต่อสู้กับน้องรัตดาวันค่ะ พักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวถ้าน้องรัตดาวันสตาร์ทเมื่อไหร่นะ พวกเรามีเจ็บ อ่ะจะได้ยินเสียงเธอหัวเราะในไลฟ์สดตลอดแล้วก็นินทาพี่ตุ๊กด้วยเฮ้ยวันนี้พี่ตุ๊กไม่มาเอ้ยหนึ่งชั่วโมงได้สองชั่วโมงได้ไม่นะเอาสามชั่วโมงนะ ถ้าถ้าเริ่มถ้าเริ่มถ้าเริ่มแบบนั่นแล้วถ้าถ้าสตาร์ทอะ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต้องมานะคะ น้องนวลจันทร์ว้าว มีห้าสิบเอ็ด love แบบน้องเออว้าวอยากมีห้าสิบเอ็ด love แบบน้องตุ๊กจังปีจริงๆเหรอพี่นวลจันทร์เจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊ทำได้แต่เจ๊ต้องขึ้นไลฟ์สดนานๆแบบตุ๊ก มันเหนื่อยนะเจ๊ อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนที่มากดไลค์ให้ตุ๊กนะคะขอบคุณที่กรุณานะคะ นึกว่าไม่มีเพื่อน พาดอิลี่ขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจนะคะ จากใจดวงน้อยๆดวงนี้นะคะ น้องน้องรัตดาวันคีดื้อของพี่ตุ๊กบอกว่าน้องบอกแล้วปลายปีหน้าค่อยเรียนจบไม่นะน้องรัตดาวันมันเยอะไปไม่เอา ไม่เอาอ่ะ ไม่นะ น้องรัตดาวันไม่เอานะปีหน้าไม่เอานะโอ้โหเหนื่อย เอาให้มันจบจบไปเลยได้ไหมอ่ะ ขอร้อง ปาดปีหน้าพะนะโอ้ยน้องมันโอ้ยน้องสาวดื้อมาก คุณสุรชัยห้าสิบสองอ้าสุด love สุด love สุด love น้องรัตดาวัน พี่ตุ๊ก วิวบ้านพี่ตุ๊กสวยอิหลีเลยจ้าอ้ามันสวยนะนี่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 สวน olive oil ของพี่อยู่ตรงนี้ไงเห็นไหม เห็นไหมสวน olive oil อ่ะ อยู่ตรงนี้นะน้องแจ๋วแหววถ้ามาหาพี่ตุ๊กอ่ะมาช่วยพี่ตุ๊กทำงานทำมาหากินนี่มี olive oil ให้เก็บด้วยเยอะแยะมากมาย สวนจะอยู่ตรงนู้นนู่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 น ตรงไอ้สีเหลืองๆตรงนู้นอ่ะ ถ้ามาแล้วก็มาช่วยกันทำมาหากินด้วยนะยา อืม ขีดื้อบอกว่าหัวเราะหน้าเขียวมาเลย พี่หนวดบอกว่าอ๋อครับผมเห็นแล้วครับน้องตุ๊กจ้า จ้า พี่สุรชัยซื้อตรงการช่างสองก็มาหัวใจกดๆพี่หนวดบอกว่าหัวใจกดๆนะคะ คุณนพดลบอกว่าพี่นวลจันทร์ครับฝากดูแลพี่สาวผมด้วยนะครับอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กลงแล้วค่ะ เออ สวัสดีครับ คุณนพดลจากคุณนวลจันทร์นะคะ คุณสุรชัยหัวใจกดๆนะคะ โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาส่งกำลังใจให้น้องตุ๊กโปรตุเกสนะครับ จากคุณสุรชัยนะคะอ่ะคุณอนุสรณ์ ตุ๊กก็ปักหมุดไว้ตรงนี้เพราะว่าเรียกป้า เรียกป้าเอาเดี๋ยวเอาหมุด โอเค เดี๋ยวหมุดออก โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเจรัตขอบคุณเอ่อเจ๊นวลจันทร์แล้วก็ขอบคุณเอ่อพี่หนวดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนคุณอนุสรณ์แล้วก็น้องน้องแอ้ไข่ <laughs> ไข่ไหมน้องแอ้ไข่ไหมตุ๊กจะจำได้เพราะว่า ตั้งฉายาให้น้องแอ้ไข่ไหมแล้วคุณเกเรแล้วก็คุณย่ายูมิ แล้วก็คุณสีพยาเออสี่ สี่อะไรสักอย่าง คุณสาครน้องเฮงเหนือคุณเชฟ แล้วก็บ่าวเขียวนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ตุกมัดรวมนะคะ ครัวไทยในต่างแดน ทุกๆคนเลยเออน้องนกเอี้ยง ทุกๆคนค่ะ คุณอนุสรณ์ทุกคนเลยนะคะ ตุกมัดรวมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มากดไลค์แล้วก็มาให้กำลังใจตุ๊กโปรตุเกสนะคะ ขอบคุณ